คลิปนี้นะครับ ผมก็จะมา บอก ราคาบอร์ดนะครับ บอร์ดอยู่ในแบบใดนะครับ แพงที่สุดนะครับ ตามที่จริงนะครับ บอร์ดที่ผมลงคลิปนะครับ บอร์ดตัวนี้นะครับ ยังบ่แพงปานใดนะครับ ยังมีอีกนะครับ ยังมีแพงกว่านี้อีกนะครับ ผมอาจจะบ่มีนะครับ แต่ว่าจากประสบการณ์ของผมที่ผมเคยรับซื้อมา เคยขายนะครับ เคยซื้อขาย ผมพอรู้นะครับว่า บอร์ด อิเล็กทรอนิกส์นี่ครับ ที่มันแพง มันอยู่ในเครื่องใช้ไฟฟ้า แบบใดนะครับ ผู้ใดรับฟังแล้วนะครับ คันมีนะครับ เก็บไว้ไว้ขายได้นะครับ รับรองแพงแน่นอนนะครับ แต่ว่าก่อนผมจะบอกนะครับ ของแพงๆนะครับ ประเภทบอร์ดอิเล็กทรอนิกส์พวกนี้นะครับ บางอย่างนะครับ มันเป็นกรรมสิทธิ์ ของบริษัทนะครับ มันแพง เพิ่นรู้จักดีว่ามันแพง เพิ่นก็ต้องเก็บไว้ขายเอง บ่ปล่อยหลุดลอดออกมาข้างนอกนะครับ นี่คือบอร์ด นี่ครับ บอร์ดของโทรทัศน์นะครับ โทรทัศน์ รุ่นจอ บางๆนะครับ รุ่นใหม่นะครับ นี่ครับ แบบนี้นะครับ นี่ แบบนี้ใช้หมดเลยนะครับ ที่ทุกคนเห็นนี่คือ ราคา อยู่ประมาณหลักร้อยบาทนะครับ หลักร้อยทั้งนั้นนะครับ ที่ทุกคนเห็นนี่ครับ ผมจะบอกเฉพาะบอร์ดแพงๆนะครับ นี่ครับ อยู่ใน CPU นะครับ CPU ทุกเครื่อง เครื่องเล็กเครื่องใหญ่ นะครับ ของ โน้ตบุ๊กนะครับ ไผมีโน้ตบุ๊กบ่ครับ บอร์ดโน้ตบุ๊กนะครับ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 400-500 บาทนะครับ บอร์ดโน้ตบุ๊กนะครับ ประมาณนี้นะครับ หัดแกะแยกออกมา บอร์ดโน้ตบุ๊ก ทีนี้นะครับ บอร์ดโทรศัพท์นะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ 1,000 บาทนะครับ นี่ไผมีบอร์ดโทรศัพท์นะครับ แกะแบตมันออกนะครับ นี่ราคาจะสูง นี่ ส่วนอยู่ในประเภทนี้นะครับ นี่กล่อง power ราคาอาจจะไม่ถึง 100 บาทนะครับ แล้วนะครับ อยู่ในกล่องรับสัญญาณ นะครับ กล่องดิจิตอลนะครับ ของ จาน ดำนะครับ ประเภทกล่อง จานรับดาวเทียมนะครับ บอกง่ายๆ แพงหมดนะครับ นี่นะครับ จะเป็นแบบนี้ นี่ครับ จานดำ จาน หรือว่ากล่องอินเทอร์เน็ต นะครับ ที่เขาใส่ นะครับ กล่อง Wi-Fi นะครับ จะแพงมากเลยนะครับ ยังมีอีกนะครับ ก็คือประเภทบอร์ด ของ ส่งสัญญาณนะครับ สัญญาณโทรศัพท์นะครับ ประเภท 4G นะครับ 4G 5G นี่แพงมากเลยนะครับ แต่ว่า มีหน่อยคนนะครับที่จะเคยเห็นนะครับ นี่คือ ราคาบอร์ดอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ที่ผมเคยเล่ามา แล้ว ประเภทที่แพงสูงสุดคือบอร์ดอหย่างนะครับ ผมจะเล่าให้ฟังครับ ที่แพงสูงสุด ก็คือบอร์ด ส่งสัญญาณนะครับ รับสัญญาณ เสาโทรศัพท์ครับสูงๆนะครับ ที่พี่น้องเห็นนะครับ พวก 4G นะครับ 4G 5G แพงมากเลยครับ กิโลหนึ่ง ก็ โอ้ เกือบ1,000 บาทนะครับ 1,000 บาท เพราะว่าอย่างนี้ครับ มันถึงแพง เพราะว่ามัน ไม่เหมือนบอร์ดทั่วไปนะครับเด้อ หลายๆคนอาจจะเคยเห็น แต่อีกหลายๆคนยังบ่เคยเห็นนะครับ บอร์ด โทรศัพท์นะครับ บอร์ดส่งสัญญาณ มันจะเป็นแบบ บ่แม่นแบบนี้นะครับ มันจะเป็นสี ทองนะครับ เคยเห็นทองไหมครับ แผ่นทองแต่ทองนี่ครับ นี่ทอง มันจะเป็นแบบนี้นะครับนี่ คล้ายๆกับว่า มีทองคำ หลายนะครับ เปอร์เซ็นต์มันหลายนะครับนี่มันก็เลยแพง แล้วมันก็หนักพร้อมนะครับ มันจะ เป็นสีทองทองแบบนี้นะครับ นี่ครับทองทองนี่ หน้าทองหลังทองครับแม่นหมดเลยนะครับ นี่ครับ นี่ทองคำจะหลายเป็นพิเศษ นะครับ ส่วนบอร์ดทั่วไปนี่ มันจะมีเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันน้อยนะครับ น้อยมากเลยนะครับ ทองคำแท้นะครับ นี่น้ำมันนี่นะครับนี่ มันมีนะครับ แต่ว่ามันน้อย บ่ค่อยมีนะครับ ส่วนมากนะครับ บอร์ดที่ผมซื้อขายนะครับ จะได้แบบประเภทนี้นะครับ แบบที่นี่ บอร์ดอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ราคาสูงมากเลย ปัจจุบันนี้ครับ ราคา กระโดดขึ้นเรื่อยๆ ผู้ใดมีนะครับ ก็เก็บไว้ขายนะครับบอร์ดอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ของแพงมันก็หายากนะครับ มันบ่ใช่ถูกๆนะครับ 1 กิโลนะครับ บางคนก็ไปเผาไฟทิ้งก็มีนะครับ มีตัวอย่างนะครับ เผาไฟทิ้ง ผมไปซื้อมา ถ้ามีบอร์ด ที่แปลกๆนะครับ ที่ผมมีเป็นตัวอย่างที่มันแพงกว่านี้นะครับ ผมจะเอามาลงคลิปให้พี่น้อง รับชมเรื่อยๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยนะครับ ทุกคนนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ ที่ผมจะมาเล่าให้ฟังจากประสบการณ์ของผมนะครับ ที่ผมเคย ซื้อขายแยกบอร์ดอิเล็กทรอนิกส์ขายนะครับ นี่ครับ